พ่อมึงเป็นนกเหรอ
เปล่าจ้าเป็นหมอจ้า อุ้ย ปากแดงจังเลยเธอมีเบอร์เปล่า
มึงน่าจะเรียนหมา
ไม้เจ็บ
เจ็บยัง
ไม้เจ็บ เจ็บ โอ้ย สองข้างเลยเหรอวะ อ้า เร็วๆเลยมึงอะ
โทษทีนะเดือนพอดีเราตื่นสายอ่ะ
โอ้โหกูโดนด่าพ่อไม่รู้กี่รอบแล้ว โดนตบไม่รู้กี่รอบอีก ทีหลังนะเว้ยถ้ามึงไม่ไหวอ่ะนัดให้สายหน่อยก็ได้
รู้แล้วโทษที แล้วนี่เดือนใส่เสื้อแลบออกมาข้างนอกทำไมอ่ะ ปกติอ่ะเขาไม่มีใครใส่ออกข้างนอกนะ ที่เห็นในละครอ่ะก็ปลอมกันหมดอ่ะ
โอ้กูว่าแล้วกูลืมอะไรลืมถอดเสื้อกาว ไปกันเถอะ
แป๊บนะเดือนเดี๋ยวเราไปซื้อน้ำก่อน
เฮ้ยไม่ต้อง ผมได้เตรียมการซื้อมาให้คุณแล้วครับ นี่
ขอบคุณนะเดือน
เฮ้ยนี่ของโปรดกูเลยนะเว้ย
จริงเหรอเดือนเราก็ชอบเหมือนกันน่ะอร่อยมากเลยอ่ะเราชอบอะไรเหมือนกันดีนะ
ชอบอะไรเหมือนกันเลยนะ
เชี่ย กูจะเสียการทำไมวะ
เออไปกันเถอะกูว่าสายแล้ว
อืม
มึงจะรีบไปไหน รีบอยากเอามือถือมาคืนกูขนาดนั้นเลยเหรอ
อ่ะนี่
เดี๋ยว มึงจะรีบไปไหนเนี่ย มึงไม่มีเรียนเหรอ
มีเรียนไงกูถึงรีบอยู่เนี่ย
เดี๋ยว แต่ห้องเรียนมึงอยู่บนตึกไม่ใช่เหรอ
ก็กูไม่ได้จะเข้าห้องเรียนกูจะกลับบ้าน
เดี๋ยวก่อน มึงจะกลับบ้านทำไม หรือมึงจะหาเรื่องหนีหน้ากู
เปล่ากูลืมเสื้อกาว
เดี๋ยว
อ่ะอะไรอีกไอ้เวรมึงจะถามอะไรมึงก็ถามมาเลยกูไม่ไปละ
กูแค่จะบอกว่า มึงไม่ต้องกลับบ้านก็ได้ เอาเสื้อกาวกูไปใส่ก่อน มึงรังเกียจกูมากจนไม่กล้าใส่เสื้อกูเลยเหรอ
มึงไม่ต้องใช้เหรอ
กว่ามึงจะกลับบ้านนะ คลาสเลิกไปแล้วมั้งป่านนั้นนะ
เอาก็ได้วะ
ก็แค่เนี้ย เดินท่าอะไรของมันวะ
เห็นไหมมีใครรักเธอ